はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็เข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 5 map Minibase นะครับก่อนหลังจากครั้งก่อนเราก็ได้ทำห้องเลี้ยงสัตว์2ห้องนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังทำการผลิตตัวก๊าซไฮโดรเจนกันอยู่ เนื่องจากว่าผมต้องการให้ก๊าซไฮโดรเจนมันมาอยู่ที่ห้องนี้นะครับ เพื่อให้ตัวเดโก้ที่แบบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถทำการตัดขนได้ แต่ว่าเมื่อเราตัดไปแล้ว มันจะมีการงอกขนแล้วก็คือผลัดขนใหม่เนี่ยก็ต่อเมื่อมันอยู่ตรงจุดที่แบบมันเป็นก๊าซไฮโดรเจนนะครับแต่ว่าตอนนี้จะขอหยุดการทำงานของเจ้าตัวตู้น้ำพ่นออกซิเจนไปก่อนเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นน้ำใสที่ผมนำมาจากแหล่งที่แบบว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคนะครับถ้าหากว่ามาดู overlay เชื้อโรคเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเชื้อโรคใช่ไหมห้องน้ำก็มีตรงนี้ก็มีแล้วก็รวมไปถึงบริเวณข้างบนที่แบบว่ามันเป็นก๊าซออกซิเจนที่มาจากเจ้าเครื่องเนี่ยเนื่องจากมันใช้น้ำใสที่แบบมีเชื้อโรคก็เลยจะมีเชื้อโรคติดตามไปด้วยแล้วก็ขอทำการรื้อถอนเจ้าเครื่องนี้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนทิศทางการให้น้ำหน่อยกันละกันจากเดิมที่เราใช้น้ำใสตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นบ่อข้างล่างที่ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคนะครับเข้าสู่วงรอบที่ 27 กันแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการสำหรับขั้นต่อไปกันเลยดีกว่าคือตอนนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคเนี่ยเราก็ปล่อยไปก่อนกันละกันเพราะว่าตัวเชื้อโรคพวกนี้ถ้าหากมาอยู่ในจุดที่มันเป็นก๊าซออกซิเจนหรือว่าเป็นก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยยังไงมันก็จะค่อยๆตายกันไปอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เราต้องทำการแก้ไขจุดทางซ้ายตรงนี้กันหน่อยนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมาสร้างห้องที่จะใช้ในการกำจัดตัวเชื้อโรคของตัวอาหารเป็นพิษก็แล้วกันนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะใช้ในการกำจัดเชื้อโรคในครั้งนี้ก็จะขอใช้เป็นตัวก๊าซคลอรีนกันละกันนะครับเนื่องจากว่าก๊าซคลอรีนมันเป็นก๊าซที่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้แบบทุกชนิดเลยแต่ตอนนี้ปัญหาหลักๆของเรานะครับมันอยู่ที่ว่าดาวดวงนี้ไม่มีก๊าซคลอรีนเลยครับ <laughs> แล้วเราจะเอาก๊าซคลอรีนมาจากไหนล่ะก๊าซคลอรีนนะครับเราก็สามารถผลิตได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมาจากเจ้าเครื่องนี้นะครับก็คือตู้สนิมเกลือพ่นออกซิเจนเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่เราต้องใช้สนิมแล้วก็เกลือในการผลิตในเรื่องของตัวก๊าซออกซิเจนได้แล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของคลอรีนออกมาเล็กน้อยด้วยนะครับแต่ประเด็นของเราคือเราไม่มีเกลือเราไม่มีสนิมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้จนกว่าเจ้าตัวประตูบานเนี่ยมันจะมีการนำในเรื่องของไอเทมพวกนั้นกลับมานะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมพื้นที่กันก่อนเพื่อที่จะทำห้องที่สำหรับในการกำจัดเชื้อโรคของตัวน้ำนะครับก่อนอื่นก็ขอทำการขุดเจาะบริเวณนี้กันก่อน อ๋อตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการแจ้งเตือนอาหารเป็นพิษซะแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเป็นแม็กใช่ไหมแม็กป่วยเป็นโรคอาหารเป็นพิษนะครับก็คือเชื้อโรคสีเหลืองพวกนี้แหละเนื่องจากว่ามีการสูดในเรื่องของตัวก๊าซออกซิเจนที่มีเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะมีการสะสมเชื้อโรคในร่างกายของตัวสารพัดของเรานะครับแล้วทีนี้สารพัดของเราก็จะมีการติดเชื้อแบบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับแม็กเนี่ยมีการแจ้งเตือนว่าเป็นโรคอาหารเป็นพิษซึ่งผลของอาหารเป็นพิษนะครับก็จะมีดังนี้เลยจะมีการปัสสาวะมากขึ้น 200% ต่อวันความเร็วในการใช้ส้วมก็จะลดลงไป 20% แล้วก็เรี่ยวแรงจะลดลงไป 30% ต่อวันด้วยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยเราสามารถรักษาได้เหมือนกันนะ โดยการใช้ตัวเมล็ดยาสีเหลืองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปหยิบยามาหรือเปล่านี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการหยิบยามากินด้วยนะครับอยู่ไหนวะแม็กจ๋าอ้าวแม็กทำไมยืนนิ่งเลย อ้าวฮัลโหลเอ๊ะ อ้าวคนอื่นเดินปกติแต่แม็กอ๋อหรือว่ากำลังกินอยู่ อ๋อเขากำลังกินอยู่ครับแต่ว่าแอนิเมชันมันค้าง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดอันหน่อยหน่อยซิ เมล็ดอยู่ไหนวะมันจะเป็นเมล็ดยานี่ครับมันจะเป็นยาเม็ดไอตัวยาเม็ดก็คือจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆที่เราได้มาจากตอนที่เรารับในเรื่องของประตูบานนี้นะครับก็คือจะสามารถกินได้แล้วก็จะสามารถรักษาในเรื่องของโรคนี้แบบทันทีเลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เราหยิบในเรื่องของยามาในตอนนั้นนะครับทีนี้กลับข้างบนตอนนี้ก็ทำการขุดเจาะพื้นตรงนี้ไปแล้วก็ทำการวางพื้นแทนที่ไปก่อนกันแล้วกันนะครับวางพื้นยาวไว้ตลอดแนวจากนั้นห้องเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาวางเรื่องเกี่ยวกับตัวทางพักของเหลวแล้วก็เริ่มทำกลไกที่สามารถกำจัดในเรื่องของตัวเชื้อโรคได้นะครับ ทำการสร้างพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการว่างงานกันเลยทีเดียวงั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการขุดเจาะตรงนี้เพิ่มเติมกันหน่อยนะครับจะได้มีสเปซมากขึ้นเลยเนอะและตอนนี้ก็มีคนมาเพิ่มไหนดูซิ ส่วน3อย่างไม่เอาเลยนะครับไหนดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจไหมก็จะมีไข่แห่นเมล็ดพินชาแล้วก็ลูกโป๊กเชลงั้นเหรอ อยากได้เรื่องของอาหารน่ะงั้นก็เอาเรื่องของไข่แห่นมากันแล้วกันนะครับก็คือปล่อยมันเอาไว้กลางถังอย่างเงี้ยนิดหน่อยมันก็จะมีการฟักตัวออกมาอยู่แล้วนะครับทีนี้กลับไปข้างบนจุดที่ผมจะใช้ในการทำเรื่องเกี่ยวกับการกำจัดเชื้อโรคเนี่ยก็ขอใช้ตรงนี้กันละกันเนอะซึ่งก็จะใช้คอมโบเกี่ยวกับตัวถังพักของเหลวแล้วก็เรื่องของประตูไฟฟ้านะครับก็คือถ้าหากว่าเราทำการหมุนตัวประตูไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราสามารถวางในเรื่องของสิ่งก่อสร้างได้แล้วก็ยังสามารถเปิดปิดการทำงานได้โดยการเปิดประตูบานนี้อีกด้วยนะครับก็จะขอเริ่มจากวางประตูเอาไว้1 2 3 จุดแบบนี้แล้วจากนั้นนะครับประตูทั้ง3บานนี้ก็จะเป็นฐานของตัวถังพักของเหลวแล้วทีนี้เราก็ทำการวางถังพักของเหลวไว้ข้างบนได้เลย1 2 3นะครับจากนั้นเราก็จะให้ในเรื่องของตัวน้ำใสเนี่ยมันเข้าไปในระบบตรงนี้แล้วมันก็จะมีการสั่งเปิดประตูนะครับคือถ้าหากว่าประตูไฟฟ้ามีการเปิดมาตัวถังพักของเหลวเนี่ยมันจะรับน้ำเข้าได้อย่างเดียวแต่ว่าจะไม่สามารถส่งน้ำออกไปได้และในจังหวะนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการหน่วงเวลาให้กับตัวก๊าซคลอรีนที่อยู่ในห้องนี้มันจะมีการกระจายในเรื่องของตัวเชื้อโรคได้นะครับแต่ว่ากว่าใช้งานได้เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของแก๊สคลอรีนกันก่อนเลยเนอะ โอเคทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เรื่องของถังพักของเหลวที่อยู่บนประตูไฟฟ้ามาแบบนี้นะครับจากนั้นต่อไปจะเป็นการวางเรื่องเกี่ยวกับวงจรเราก็มาดูหน่อยซิวงจรในครั้งนี้นะครับเหตุที่คงต้องมีการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับตัวเวลาเพิ่มเติมกันสักหน่อยซึ่งความจริงตอนเนี้ยก็กำลังทำการวิจัยกันอยู่นะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มวางตัวสายสัญญาณกันก่อนสายสัญญาณนะครับ ผมจะให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมาอยู่ทางด้านซ้ายกันละกันจะได้เป็นการประหยัดพื้นที่และทีนี้เราก็ทำการต่อมาแบบนี้นะครับให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเจอกับประตูบานแรกแล้วก็อันที่2เนี่ยต้องมีการสลับกันแสดงว่าผมต้องมีการต่อแบบนี้ก็คือต้องมีการกระโดดข้ามมานะครับเราก็ทำการข้ามโดยการใช้ สะพานข้ามสายสัญญาณก็วางเอาไว้ตรงนี้ 1 จุดนะครับ ก็จะสามารถสั่งในเรื่องของการใช้งานเนี่ยให้กับตัวประตูที่อยู่ตรงกันข้ามได้ จากนั้นต่อไปประตูตรงกลางล่ะ ประตูตรงกลางตรงนี้ก็จะใช้สัญญาณเส้นเดียวกัน แต่ว่าเราต้องมีการวางวงจรที่มันเป็นกระแสสลับ หรือก็คือเป็นตัว NOT gate นะครับ เราต้องวาง NOT gate เชื่อมกับตัวเส้นนี้ แล้วก็ขาออกของตัว NOT gate เนี่ยก็จะมาเชื่อมกับประตูบานนี้นะครับ เพื่อที่จะนำในเรื่องของสัญญาณที่แบบเป็นตรงกันข้ามมาให้กับประตูตรงกลางได้ แต่ตอนนี้ขอทำการวิจัยกันก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็วิจัยอยู่แหละ มันจะเป็นการวิจัยที่เป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับ มันคือเซ็นเซอร์ทั่วไป มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ logic gate สลับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ของเวลาที่เราสามารถใช้ในการตั้งค่าประตูพวกนี้ได้ด้วย ทำการวิจัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนดูซิ ตอนนี้เราก็สามารถสร้างได้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์เวลา timer sensor แล้วก็รวมไปถึงตัว logic gate สลับกันด้วยนะครับ ก็จะขอวางเอาไว้ แบบนี้ก็แล้วกันเนอะ โดยการวาง logic gate สลับเอาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อสายสัญญาณจากข้างบนตรงนี้ลงมาที่ตัวขาเข้าของตัว NOT gate แล้วทีนี้ขาออกของมันนะครับ มันจะเป็นสีตรงกันข้าม เราแค่ทำการต่อเชื่อมไม้ถึงประตูบานที่2ก็ถือว่าใช้งานได้เรียบร้อย แล้วตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้นะครับ ผมจะขอใช้เป็นตัว อะไรดี เซ็นเซอร์เวลาเหรอ เซ็นเซอร์เวลาตั้งไว้1วันเนี่ย ผมก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ มันก็ขอใช้เป็นเซ็นเซอร์เวลาก็แล้วกันวางไว้ตรงนี้1จุด จากนั้นเราก็สามารถควบคุมการเปิดปิดของเจ้าสิ่งนี้ได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ลำดับต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องที่เราทำการรื้อถอนกันไปเมื่อตอนแรกนะครับ เครื่องตู้น้ำพ่นออกซิเจนใช่ไหม ซึ่งทีนี้เดี๋ยวเราต้องทำการรื้อถอนท่อตรงนี้ทิ้งไปก่อน งั้นก็คนงานครับรื้อถอนท่อตรงนี้ทิ้งไปนิดนึง แล้วเราก็จะไปนำน้ำใสจากแหล่งปกติที่ไม่มีเชื้อโรคเนี่ยมาใช้ในการผลิตออกซิเจนต่อไปนะครับ โอเค งั้นเรามาวางท่อกันก่อน ท่อน้ำเหรอ เส้นนี้มันเป็นเส้นที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ งั้นก็รื้อถอนไปด้วยเลยก็แล้วกัน ตรงนี้รื้อถอนไป ตรงนี้ก็รื้อถอนไปด้วย เจ้าไปเรื่องของตัวน้ำเน่าเนี่ย มันเริ่มที่จะล้นบ่ออันนี้ซะแล้วนะครับ เห็นทีคงต้องมีการวางเรื่องของตัวถังพักของเหลวเนี่ยเพิ่มเติมกันด้วย จะได้เป็นการเก็บในเรื่องของตัวน้ำได้ หรือไม่ก็อาจจะต้องมีการสร้างห้องที่เราใช้ในการเก็บน้ำแบบไม่แบบจำกัดเลยนะครับ น่าทำเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวตรงนี้มันเป็นดาวเล็กๆใช่ไหม ถ้าหากว่าเราทำห้องเล็กๆที่แบบเก็บน้ำได้แบบเรื่อยๆเนี่ย ก็จัดว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน งั้นก็ขอทำการขุดเจาะตรงนี้เพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ เข้าสู่วงรอบที่ 29 กันแล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังทำการก่อสร้างตัวตู้น้ำพ่นออกซิเจนกลับมาอีกรอบนึง โดยการใช้เรื่องของตัวน้ำใสที่มาจากแหล่งตรงนี้ที่ไม่มีเรื่องของตัวเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการแจ้งเตือนเรื่องกับอาหารขาดแคลนกันสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเรามีสารพันถึง 5 คนใช่ไหม เรื่องของอาหารการกินเนี่ยก็ต้องมีการกินมากขึ้นด้วย แต่ตอนนี้ผมยังมีแหล่งผลิตอาหารที่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เห็นที่คงต้องมีการผลิตในเรื่องของตัวคนอัดก้อนเนี่ยประทังชีวิตกันไปก่อนนะครับ งั้นก็สั่งผลิตมาจากอีกสัก10อัน ทีนี้กลับไปทางซ้ายในเรื่องของตัวเซนเซอร์นะครับ ผมมานั่งคิดดูแล้ว รู้สึกว่าเซนเซอร์เวลาเนี่ยอาจจะไม่พอต่อการใช้งานของผมสักเท่าไหร่ งั้นก็ขอเปลี่ยนตัวเซนเซอร์กันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนจากเซนเซอร์เวลาให้กลายเป็นตัว timer sensor ที่แบบจะสามารถกำหนดเวลาได้นานกว่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้ส่วนข้างบนนี้เหรอ ทำไงดี ข้างบนนี้นะครับอยากจะประหยัดพื้นที่ให้เยอะๆหน่อยเห็นทีคงต้องใช้วิธีการนำน้ำเนี่ยมาหยดเอาไว้ในห้องห้องนึงแทนที่จะใช้เป็นประตูดันเอาไว้จะดีกว่าเยอะเลยนะครับงั้นเรามาทำการขุดเจาะพื้นตรงนี้ออกไปก่อนกันแล้วกันแต่ว่าพื้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอวางเป็นบันไดไปก็แล้วกันนะครับวางเป็นบันไดเอาไว้ยาวตลอดแนวจากนั้นตอนนี้รื้อถอนตัวเซนเซอร์เวลาไปแล้วขอเปลี่ยนเป็นตัว timer sensor กันแล้วกันนะครับ timer sensor เรื่องของเซนเซอร์เวลากับ timer sensor นะครับข้อแตกต่างของมันเนี่ยมันอยู่ตรงที่ เรื่องของระยะเวลาเซนเซอร์เวลาเนี่ยมันจะกระโดดแบบเป็นวันวันหนึ่งคือวันหนึ่งตั้งสีเขียวส่วนนี้สีแดงส่วนนี้ได้แต่ถ้าหากเป็น timer sensor เนี่ยเราสามารถกระโดดเวลาเขียวแดงได้แบบอิสระเลยแล้วก็จะมี limit สูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก10วันเห็นจะได้นะครับทีนี้ข้างบนก็จะค่อยๆสร้างเรื่องของบันไดไปแล้วทีนี้มีคนมาเพิ่มเดี๋ยวดูซิ การดูแลฐานเรามีแล้วแล้วก็ไปหลับรู้ตัวยังไงก็ไม่เอานะครับเมล็ด birch อันนี้ใช้ในการตกแต่งและออกซิไลท์ใช้สำหรับในการผลิตออกซิเจนใช่ไหมแล้วก็สาหร่ายเหรอ และออกซิไลท์เนี่ยเอามายังไงก็ตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีการผลิตออกซิเจนไปเปล่าๆแล้วก็ตัวเมล็ดนี้ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรงั้นก็เอาสาหร่ายมาก็แล้วกันน่าจะโอเคสุดแล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้จะมีของมีตัวลูกแหกเนี่ยออกมาจำนวนหนึ่งซะแล้วนะครับแสดงว่ามีการฟักไข่กันแล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัวแหกตรงเนี้ยมันเกิดตายขึ้นมาเราก็สามารถนำเนื้อมากินกันต่อไปได้นะครับทีนี้กลับมาดูข้างบนข้างบนนี้เราจะออกแบบยังไงดี คิดยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอวางสิ่งนี้ไว้ให้ดูก่อนกันละกันก็คือรูระบายของเหลวผมจะวางรูระบายของเหลวไว้ตรงนี้นะครับแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการเก็บในเรื่องของตัวน้ำใสที่เราได้มาและเราก็จะวางสิ่งที่เรียกว่าปั๊มของเหลวปั๊มของเหลวผมจะวางเอาไว้ข้างในตรงนี้เลยนะครับวางไว้ตรงนี้1จุดจากนั้นนะครับถ้าหากว่าเราต้องการให้น้ำใสเนี่ยมาใช้งานก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการสูบน้ำในห้องนี้ออกไปได้แต่ว่าเราทำยังไงให้ห้องนี้เป็นห้องที่แบบว่าสามารถเก็บน้ำได้แบบไม่มีจำกัดนะครับก่อนอื่นก็ต้องมีการวางสิ่งนี้กันก่อนก็คือพื้นระบายอากาศพื้นระบายอากาศนะครับเป็นพื้นที่จะสามารถทำให้ตัวอะไรนะตัวอากาศสามารถไหลผ่านได้แต่ถ้าเป็นตัวของเหลวจะไม่สามารถไหลผ่านได้แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ยังสามารถทำให้ตัวน้ำเนี่ยเก็บได้แบบไม่มีจำกัดอีกด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังวิจัยกันอยู่นะซึ่งก็จะเป็นการวิจัยเจ้าสิ่งนี้ มันก็คือการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับตัวป้องกันอันตรายอันนี้นะครับก็คือเจ้าสิ่งเนี่ยมันก็คือการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดสูทมาชุดสูทเนี่ยเราก็ต้องใช้ในการบุกลงไปบริเวณข้างล่างกันต่อไปด้วยนะครับเข้าสู่วันที่30กันแล้วนะครับและก่อนที่เราจะไปทำการก่อสร้างกันต่อเดี๋ยวขอมาดูข้างล่างนี้กันหน่อยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ตัวบ่อพ่นน้ำเน่าเนี่ยมีการพ่นน้ำเน่าออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะล้นห้องนี้กันอยู่แล้วนะครับเหตุที่คงต้องมีการสูบน้ำตรงนี้มาทำการบำบัดให้กลายเป็นน้ำใสแล้วก็นำเรื่องของน้ำใสเนี่ยไปเก็บเอาไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ตัวถังพักของเหลวที่เราทำการเก็บน้ำใสนะครับมันกำลังจะเต็มแล้วเหตุที่คงต้องมีการวางถังเพิ่มเติมกันซะหน่อยนะครับงั้นก็ วางไว้ตรงนี้ก่อนกันละกันเนอะเพื่อที่จะรับเรื่องของน้ำใสมาเก็บเอาไว้แบบชั่วคราวก่อนกันละกันจากนั้นก็ทำการต่อท่อน้ำจากด้านบนตรงนี้นะครับให้มาเชื่อมกับตรงสีขาวตรงด้านขวาของเราโอเคเราก็ให้คนงานทำการก่อสร้างไปจากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์เอาไว้ก่อนเลยก็แล้วกันเพื่อที่จะสูบในเรื่องของตัวน้ำเน่าจากข้างล่างเนี่ยให้มันสามารถเข้าไปที่ระบบของเราแล้วก็นำน้ำพวกนี้มาทำการบำบัดให้มันกลายเป็นในเรื่องของน้ำใสอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้เรากลับขึ้นไปดูข้างบน เรื่องของข้างบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมคิดว่าจะมาเริ่มออกแบบท่อน้ำกันก่อนกันละกันก็คือจะเป็นท่อน้ำที่จะต้องมาต่อเชื่อมกับตัวถังพักของเหลวซึ่งในครั้งนี้ผมจะขอให้ตัวน้ำใสเนี่ยมันเริ่มเข้ามาจากทางซ้ายกันละกันนะครับแล้วก็มีการส่งน้ำเนี่ยให้ไปอันที่ขวาแล้วก็ไปอันขวาต่อไปเรื่อยๆตามลำดับแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องมีการวางท่อน้ำที่อาจจะดูงงๆกันหน่อยนะครับเนื่องจากว่าสีขาวอ่ะมันเป็นขาเข้าสีเขียวเป็นขาออกใช่ไหมพอใช้วิธีการวางมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสีเขียวต่อมาแบบนี้ซิกแซกนิดนึงมาทางขวาเข้ากับตัวช่องสีขาวใช่ไหมอันนี้ก็จะทำเหมือนกันด้วยจากนั้นอันทางขวานี้ก็จะต่อมาทางขวาแล้วก็ให้มันขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมาเชื่อมกับตัวรูระบายของเหลวตรงข้างบนนี้นะครับเพื่อที่จะนำในเรื่องของน้ำใสเนี่ยมาปล่อยเอาไว้ที่ห้องข้างบนได้แล้วทีนี้ตัวพื้นข้างล่างอย่างที่บอกไปเราต้องวางด้วยตัว พื้นระบายอากาศนะครับเพราะว่าพื้นระบายอากาศเนี่ยเป็นพื้นที่เราสามารถ เก็บในเรื่องของตัวน้ำได้แบบว่าไม่มีจำกัดเลยแต่ถ้าเราใช้พื้นชนิดอื่นเนี่ยในเรื่องของความดันน้ำอาจจะดันพื้นจนพังก็เป็นได้นะครับแต่พื้นนี้ไม่มีวันพังแน่นอนแล้วก็ทำการก่อสร้างตรงนี้รอไปก่อนแต่ว่าไปก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมกำลังกังวลอยู่นะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อน้ำที่เราสูบน้ำเน่าจากปั๊มของเหลวเนี่ยให้มันผ่านขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวน้ำเน่าที่ผ่านสะพานตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็มีการผ่านช่องสีเขียวซึ่งเป็นขาออกของตัวกรองน้ำล้างมือนะครับตอนเนี้ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่าถ้าหากกรองน้ำล้างมืออันนี้ต้องการปล่อยน้ำเสียออกมามันจะปล่อยออกมาไม่ได้เนื่องจากว่าตัวการต่อท่อน้ำแบบเนี้ยมันจะยึดเรื่องของต้นทางเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตรงช่องรับสารหรือว่าช่องขาออกตรงไหนที่มันมีการผ่านกลางเนี่ยมันจะไม่สามารถปล่อยในเรื่องของตัวน้ำได้เห็นทีคงต้องมีการเป็นตำแหน่งของตัวท่อน้ำกันซะหน่อยนะครับงั้นก็ขอทำการเป็นแบบนี้ก็แล้วกันโดยการต่อท่อน้ำตรงนี้ให้มันมาทางขวาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้สะพานข้ามท่อน้ำเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แทนก็คือถ้าหากว่าเราทำการก่อสร้างแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวท่อน้ำเนี่ยมันจะมีการแบ่งกันก็คือแบ่งกันปล่อยไปทีละอันถ้าหากว่าอันนี้แบบมีช่องว่างแล้วก็จะเป็นการช่วยกันปล่อยทีละไปทีละอันทีละอันแต่ว่าถ้าหากเราทำการสร้างแบบเดิมเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ตัวกระดาษอันนี้นะครับมันจะไม่สามารถปล่อยน้ำออกมาได้เห็นปะมันจะมีการบอกว่าท่อตรงช่องส่งสารตันก็คือมันมีน้ำค้างเอาไว้มันก็เลยปล่อยน้ำออกไม่ได้วิธีการแก้ไขก็คือต้องปิดอันนี้ไปก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยขอทำการก่อสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อนกันละกันจะได้สามารถให้เจ้าเครื่องข้างล่างเนี่ยสามารถทำงานได้แบบตลอดไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขท่อน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัวน้ำเน่าเนี่ยมันจะไหลขึ้นมาข้างบนตรงนี้ มีการวางสะพานข้ามไปทีนึง จากนั้นมันก็จะเกิดเป็นทางแยกนะครับ ก็คือเป็นทางแยกระหว่างตัวสะพานกับตัวช่องปล่อยของตัวกรองน้ำล้างมือ ทีนี้นะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าถ้าหากสะพานมีการใช้งานกรองน้ำอันนี้ แล้วตัวกรองน้ำต้องการปล่อยน้ำเน่าออกมา มันก็จะสามารถปล่อยน้ำเน่าออกมาได้แบบตามปกติเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการแบ่งนะ ก็คือจะเป็นการแบ่งกันระหว่างตัวสะพานกับตัวข้างล่างนี้ แบ่งกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เท่านี้ตัวท่อน้ำก็จะไม่เกิดอาการตันแน่นอนนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเดินทางกันช้าหน่อยนะ เนื่องจากว่าปั๊มของเหลวเนี่ยมันมีการสูบในเรื่องของตัวน้ำเข้ามา 10 กิโลกรัมต่อวินาที แต่ว่าเรื่องของตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่าเนี่ยมันจะทำงานแค่ 5 กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ จะน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยเวลาให้มันทำงานไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันเนอะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าทางภาคด้านซ้ายเนี่ยจะเกิดอาการตันซะแล้วนะครับ ก็คือเนื่องจากตอนเนี้ยตัวถังน้ำอันนึงมันจะรับน้ำได้เต็มที่คือ 5 กิโลกรัมใช่ไหม ตอนนี้ก็มีการเก็บน้ำใส่เอาไว้เรียบร้อย 5 ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอุกกาบาตตกลงมาอีกแล้ว โอ้โห หนวกหูเหลือเกิน จะไปเรื่องต่อไปที่เราต้องมาแก้ไขเนี่ย ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเริ่มที่จะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเรามีการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากตัวเครื่องปั่นไฟถ่านหิน เหตุที่คงต้องมีการวางจุดที่เป็นการกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันซะหน่อยนะครับ ก็อาจจะใช้เจ้าสิ่งนี้ก็แล้วกัน ก็คือจะเป็นตัวต้นออกซิเฟิร์น ต้นออกซิเฟิร์นนะครับ ถ้าหากเรามีการใช้ดิน แล้วก็ใช้น้ำใสเนี่ย จะสามารถผลิตในเรื่องของตัวก๊าซออกซิเจนจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ซึ่งทีนี้ผมจะขอนำมันมาปลูกเองก็แล้วกันนะครับ โดยการใช้ตัว กระบะเพาะปลูกเหมือนเดิม ก็คือจะเป็นเรื่องของพื้นฟาร์มก็แล้วกัน พื้นฟาร์มก็จะขอวางเอาไว้ตรงนี้ 2 จุดก็แล้วกัน เพื่อที่จะนำเรื่องของตัวต้นออกซิเฟิร์นเนี่ยมาทำการเพาะปลูกได้ โอเค ทำการสร้างพื้นฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราก็ทำการติ๊กที่เมล็ดเฟิร์น แล้วก็ทำการเพาะปลูกไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเร่งงานนิดนึง แล้วก็ทำการคัดลอกให้เหมือนกันทั้ง2แปลงนี้นะครับ เท่านี้เจ้าตัวต้นออกซิเฟิร์น2อันนี้ก็จะสามารถนำตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาทำการผลิตให้กลายเป็นก๊าซออกซิเจนได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเรานำตัวต้นออกซิเฟิร์นมาทำการปลูกเองนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าโตตามธรรมชาตินะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันโตตามธรรมชาติเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพประมาณสัก 25% แต่ถ้าเอาปลูกเองมันจะเป็น 100% นะครับ ก็คือมันจะดีกว่าเดิม 4 เท่า เท่านี้เจ้าตัว2ต้นเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ข้างล่างนี้ได้ทันนะครับ แต่ว่าจะทันไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงกันละกัน ตอนนี้ก็ให้คนงานนำตัวมาแล้วทำการเพาะปลูก จากนั้นก็ต้องมีการใช้เรื่องของดิน แล้วก็ใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำใส่กันด้วยนะครับ เราต้องใช้ดินเนี่ย 4,000 กรัมต่อวัน ก็คือ 4 กิโลกรัมต่อวัน แล้วก็ต้องใช้น้ำใสถึง 10 กิโลกรัมต่อวันด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนกันละกัน อย่างน้อยๆก็มีการเตรียมการสำหรับห้องที่ใช้ในการกำจัดตัวเชื้อโรคที่อยู่ในตัวของเหลวได้แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถใช้งานได้จนกว่าจะได้รับเรื่องของก๊าซคลอรีนมา ซึ่งก๊าซคลอรีนจะมาจากเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ตู้สนิมเกลือพ่นออกซิเจน มันจะเป็นเครื่องที่ต้องใช้สนิมเกลือแล้วก็ไฟฟ้า เราจะสามารถผลิตตัวก๊าซออกซิเจน แล้วก็ได้คลอรีนออกมาเล็กน้อยด้วยนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้คลอรีนที่แบบเยอะขนาดนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลากันอีกสักพักใหญ่เลย แล้วก็เรื่องของตัวน้ำน้ำบริเวณข้างล่างนี้นะครับ รู้สึกว่าปริมาณมันจะค่อนข้างเยอะมาก เฮทีคงต้องมีการเตรียมพื้นที่สำหรับการเก็บน้ำเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะไปทำต่อในครั้งหน้าเนอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคงต้องหาวิธีการรับมือเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคเนี่ยกันอีกวิธีหนึ่งซะแล้วนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันเริ่มที่จะออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ และเราก็ต้องมีการเก็บที่แบบมากขึ้น ก็อาจจะมีเชื้อโรคที่หลุดออกมามากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน